ยกเลยครับ
ก็ไม่ไงก็เดี๋ยวจะย่างให้ เค้ก
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ขามาอย่างพระเอกเลย
มีแต่คนให้ความหวัง สุดท้ายไม่ขอความช่วยเหลือ
นั่งตรงมานั่งตรงเสมอคอ
รู้งี้กูขี่ตามดีกว่า
ผมบอกแล้วอย่าเป็นพระเอก สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุทธซ่าสายชิวครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยว เดี๋ยวไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวไปบอกกัน ข้างในดีกว่า เดี๋ยวจะไปเจอพี่หน่องอยู่ โอเคครับเดี๋ยวเดินทางกัน ครับผมตอนนี้ก็มารอพี่หน่องอยู่ปั๊มครับ ตอนนี้พี่หน่องก็มาถึงแล้วครับ สวัสดีครับพี่หน่อง
สวัสดีครับ
แผนวันนี้เราก็น่าจะเป็นรวมตัวกันที่ไฮโกแคร์นะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไฮโกแคร์ก็นัดพี่วุฒิไว้นั่นก็เดี๋ยวไปเจอกันครับ
ครับผม
ไปเดินทางนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้มาถึงร้านไฮโกแคร์ครับเดี๋ยวมาดูเพื่อนร่วมชะตากรรม ไปลุย นี่รถใหม่พี่นะครับ
มีข่าวดีครับพี่เข่งน้อยฝนตกแล้วนะครับ
นี่ครับเพื่อนร่วมชะตากรรมนะครับ สวัสดีครับพี่หนุ่ม
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพี่วุฒิครับสวัสดีครับ อุ้ย เดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้พี่ นะครับนั่นเอียน พี่หนุ่มจะพาไปไหนนะ
พาไปเชือดครับพาพี่หน้องไปเชือด
อ๋อ เย็น
จักไปพาไปเชือดเรา
ก็บอกพาเบลไปโอเคครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกัน กำลังเตรียมรถ
In the
โอเคครับ
Go to ผาตัด But now
ครับ นี่คือการแสดงไหม คือการแสดงไหม
ไม่ได้แสดง
จะเอาขึ้นจริงไหมล่ะ
เดี๋ยวมาแล้ว
ถ้าไม่เอาขึ้นจริงนะเอาให้อีแดงนี่ไอ้แดง
Easy easy like him driving go to on the mount
Easy easy.
ยกเลยครับ
ไปครับเดินทางกันต่อเลย
เดี๋ยว EVF แดงน้อยสุดครับ นี่ก็
เขาก็ทำช่อง YouTube
พี่เข้ามาจากราชบุรีครับ สวัสดีครับพี่ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับตอนนี้ก็มาถึงอุทยานภูน้ำหนาวแล้วครับ ก็ พวกพี่วุฒิพี่บาสก็มาหมดแล้ว นี่ครับสภาพ ผู้ร่วมชะตากรรมพวกนี้ครับ นี่ มีงานซ้อมนะครับ เดี๋ยวดูเย็นนี้พี่หน้องจะทำอะไรให้เรากิน พี่หน้อง เย็นนี้ทำอะไรให้เรากินครับ
โอ้ยังไม่รู้เลยครับ
สวัสดีครับพี่บาส
โอ้ทำไมยุทธซ่าได้ถ่ายคนเดียววะ
ไม่รู้ดิ
กูยังไม่ทันได้ถ่าย
ฟุกมั้ง เย็นนี้เดี๋ยวค่อยดูมีเมนูอะไร
ครับเดี๋ยวหาที่กลางตอกกลางเต็นท์ก่อนครับตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลยครับ
ครับผมก็ เขาให้ก่อไฟพี่
ไม่ให้ก่อครับไม่ให้ก่อ
เขาไม่ให้ก่อไฟเลย
ครับ
ป่าครับ นี่เขาเรียกอะไรใจรัก ใจรักก็ต้องพักก่อน นี่ถังอะไรพี่
น้ำแข็งครับ
ถังแข็งไหม
ไอขนไอครับ
ฮึบโอ้โหมีแต่น้ำแข็งอยู่เลย
เดี๋ยวหยุด มึงอย่าคิดว่ามึงถือกล้องแล้วมึงถือบริเหตุเบียกเด้
ไอในอุทยาน
มึงมาเลยเร็วๆ
เอาเดี๋ยวไปเปลี่ยนพี่หน่องครับเดี๋ยวแก
เอาแถวนี้ครับ
ตอนนี้ก็ได้ที่นอนนะครับ ที่พัก
เล่าอยู่ในอันนั้นเล่าอยู่ใน
โต๊ะนั่งดิ้ง
พี่หน้องเล่าไว้ไหน
กับข้าวก็
พี่น้อง
สเต็กที่บน บรรยากาศเหมือนรอบกองไฟครับตอนนี้
แต่อยู่ทับเราไม่ได้นะ
ว้าว ว้าว
ที่หลงแม่ค้าบอก
อากาศเราไป
ตรงที่คนเยอะๆไหนไม่มีคน
ไม่รู้ใครในข้างๆครับ <laughs> นี่เดี๋ยวไป
ไม่สร้างสรรค์ยังทำลาย
ตอนนี้ก็เลย
เริ่มหนองต้อง
ต้องเป็นพี่หน่องแล้วถ้ากูไม่ทำก็ไม่ได้ปิดคลิปอ่ะ
แต่พี่หน้องตาเยอะไปนะครับ
ครับผม ต้องขอบคุณร้าน สิริคาเฟ่นะครับที่ เอาเนื้อมาให้เรา เอาของดีมา ให้เรา ทำชิบหายวันนี้ ดู เขาใส่อะไรบ้างวะ
เกลือกับไอ้พริกไทยดำแค่นั้นแหละ
เออ ไอ้นี่เนี่ยมีเกลือพริกไทยกับ
ขอเกลือกับพริกไทยหน่อยครับ
น้องเกลือพริกไทยอ่ะ
เกลือฮิมาลายันไหม
ฮิมาลายันน่ะ
ถ้า
หรือจะเอายันแบบนี้ไหม
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอายันแบบนี้ไหม
ถ้า
มียันแบบนี้อยู่
โชว์เลยพี่น้องโชว์เลย รอกินอยู่เนี่ย
ฟังเสียงฟังเสียง
เห็นในคลิปพี่บายเขาทำ
ผมเลิกงาน4 โมงผมมา
เฮ้ยพวกมึงอ่ะ เห็นในคลิปพี่บายนะครับก็เขาก็ทำกันอย่างเงี้ย
ปานีตมากครับ
ครับผม
ไอ้ฝาไม่ต้องแกะเยอะไม่ต้องโยนทิ้งนะฝานะ
อันนี้เราก็
ม้วนม้วนม้วน
เกลือเข้าไป
เราก็ไม่เห็นนะไอ้ที่มันออกในกล้องนั่นนะมุมยังไงเนี่ย
เกลือถ้าไม่มีเกลือฮิมาลายันไปรถกูได้
เผาเลยพี่เผาเลยไหมเผาเกลือใช่ไหม
ไม่เอาเกลือไปวางบนรถก็เป็นเกลือฮิมาลายันแล้ว
นึกว่าเผาเกลือ
เกลือเอาแค่นี้พอครับ
Feel vibration when you walk and then you just and put on your back and then dip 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 go inside they can come.
เหมือนพี่วุฒิไม่สนใจอะไรตอนนี้ หิว พี่วุฒิตอนนี้หิวกินแล้ว
ใส่พริกไทยครับ
ครับขอแห้งขอแห้ง
ขอบคุณครับ
โอ้ย
แก้ว
แก้วอะไรครับแก้วอะไรครับ
แก้วออนอัวบ้านเพื่อนครับเดี๋ยวจะวางขายครับ ในงาน meeting ของก๊าบกาบนะครับ
โอ้โหเหมาะครับเหมาะ
ครับหน้าด้านกว่านี้ไม่มีแล้วครับ
น้ำชาใส่น้ำแข็งนี่ก็ดูดีนะเนี่ยกินแล้วสดชื่นสารต้านอนุมูลอิสระ
ไม่แล้วครับ
อ๋อไม่ครับ
ไม่เอาแบบไม่ไหม้นะพี่นะ
Find the photo he sent the photo.
อื้อหือ
ถูกแล้วครับ
เฮ้ย
มันสียากครับพี่จิ๊กบอกไปยังครับ
มันสีแห้ง
เอาแบบไม่ไหม้แหละ
นี่แหละเนี่ย
ขอไฟแรง
เอาไฟแรงๆเนี่ย
เอาอย่างนั้นเลย
ตอนนี้เราก็รอครับรอให้เนื้อมันสุกครับ
ดูนี่นึงก็ได้
แค่นั้นเองครับ
ไอฝั่งนี้ยังไม่ใส่เกียร์นะ
อ๋อ
ฝั่งนี้ยังไม่ใส่เกียร์นะมันต้องใส่เกียร์ก่อน
ทำไมกูเมาจังวะ
ฝั่งนี้ยังไม่ใส่
โอเค This one guy he go with his friend last week this mountain the same mountain.
น้ำเกวี่กับไอ้ potato ไอ้อยู่กับพี่บาส
กินเนื้อไปก่อนซอสค่อยตามเอาพรุ่งนี้
จะจบ
ทักแชทกันกับพี่บาสบอกว่ามีเนื้อทีโบนนะครับ3 โล พี่บาสบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวผมเตรียมน้ำเกวี่กับมันบดไว้ให้
11 กินตามวันหลัง
คิดว่าน่าจะเป็นบนผาตักพรุ่งนี้
เอ่อ
เนื้อไดเอทพอดีครับ วันหนึ่งกลายเป็นชิ้นแดดเดียว
เขาเลือกเนี้ยเน่าเนี้ยเน่า
เฮ้ยมันไม่เน่าหรอก
เออ
มันจะกลายเป็นชิ้นแดดเดียว
กินเน่าไม่แล้วครับ
รบกวนโชว์โลโก้ด้วยครับ
ไม่แล้วครับ
อ๋อครับผม
Vinegar or something
เดี๋ยวพี่ติ๊ก
Like burn it but
ปล่อยไม่
ผิดสูตรพี่ติ๊กเดี๋ยวผิดสูตร
ผมบอกแล้วไงตอนมา
อันนี้ผมเรียนมาครับเรียนมากับอาจารย์พิวุฒิ
ไม่รู้เลย
แต่ว่าอาจารย์กูนั่งกินข้าวอยู่เลยนะ
Or salt or something like that or burn it.
ถ่ายอาจารย์กูหน่อย
มีเดียมมีเดียมแล้วพี่น้องมีเดียม
เรียบร้อยพอแล้ว
มีโคสีมีโคแหม
จบแล้วที่เราขอไม่ไหม้
ไม่
จัดให้ตามใจคนจัดขัดใจคนฟัง
ผมบอกแล้ว ผมเอาดีมาดีกว่ามามันถูกทางแล้ว ผมเอาดีกว่ามามันถูกทางแล้ว
อันนี้เนื้อร้านสิริคาเฟ่มึงจะมาจูได้ไงบ้าเหรอให้เกียรติร้านเขาด้วย มีตั้งสองสาขานะครับสาขาหนึ่งอยู่พิบูลสาขาสองอยู่ที่อุบลครับแถววัดอะไรนะครับแถววัดอะไรนะครับ
ขายของเลยพี่แจ๊คขายของเลย
แถววัดอะไรครับ
อยากกินลาบอยู่
โอ้ยไม่สนแล้ว
วัดจีนครับแถววัดจีนนะครับอ่ะสุกแล้ว
โอเคสวยแล้วเดี๋ยวรอกินเลยครับ
สุกแล้วเหรอ
สุกแล้วครับสุกแล้วครับ
รอกินเลยครับ
ครับโอ้
เอามีดมาให้ลูกพี่ใหญ่หน่อยนี่ครับผมครับผมครับผม
โอ้ย
ดีนะที่สักน้ำมันมา
วางลงเลย
วางไหนอะ
โอ้โหต้องประมาณมีมัน50%เนื้อ50%ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละ ต้องกินมันด้วย
เสียวมีดจริงๆเลยพี่วัด
ไม่มีเขียงครับ
อ่ะถอยไฟหน่อยก็ดี
เกี่ยวข้อมีด้วยเหรอ
โอ้ยมันต้อง อันนี้เขาเรียกเกินคาเขียงแล้ว คาตะแกรง
พี่บาสน้ำเกวี่อยู่ไหนอะ
โอเค ไม่พอ
เงียบถามหาน้ำเกวี่เงียบ
ไม่ได้ไม่ได้ช่วงนี้เรามีสื่อ
เอาละ
นี่เสียง
นี่อย่างนี้นะเงียบเงียบ
ไม่เขาอยากรู้ไงรสชาติพี่เขาอยากรู้ไง
ไม่ต้องบอกถึงรสชาติดอกแค่กินทรมานเพื่อนก็มีความสุขแล้ว
แต่ถ้าพี่กินนานๆพี่โดนฆ่า
เดี๋ยวก่อน
ซีซั่นน้อยไปหน่อยนึงต้องเติมเกลือเซียนมาบอกใส่เกลือนิดน้อยไปนิดต้องเพิ่มพริกไทยหน่อย
ไม่มีหมาครับ
สันมันคือเขาวะ
อย่างนี้เอ้ยใส่เกลือหน่อยใส่เกลือจืดไปหน่อยต้องอย่างนี้
เราก็อยากกินเหมือนกัน
เออทรมานเพื่อนทรมานเยอะๆพี่
พี่หน่องอย่างนี้แหละแล้วนั่งเห็นไหมเงียบ
เออทรมานไปเยอะ
ไม่มีใครเข้ามาช่วยกูเลย
เอาเกลืออยู่ไหนเมื่อกี้
เกลือ
เอาลืมไปทำไมต้องมาทำทีละชิ้นวะทำไมไม่ทำหมดเลย
เดี๋ยวไปจ้างได้ทีละชิ้นไงเตามันน้อยอ่ะ
ไม่ต้องนี่ซีซั่นให้หมด
พริกไทยพริกไทย
ตรงนี้พี่
เวลาพี่กินนะพี่พวกพี่ดูสายตาแต่ละคนนะ ดูรอบๆนะ ดูรอบๆนะ
ดูเพราะความหมั่นไส้ไง
อีกประมาณ2 นาทีนะ อีกประมาณ2 นาทีนะเขาจะฆ่าพี่นะ
ให้เอียนนะครับชิ้นนี้ โอเค
นั่งรอมันลูกไม่น้อยเลยเนาะ
ต้องอย่างนี้
ใช่ไหม
ลูกไม่น้อยคงไม่พอต่ำกว่านั้น
โอเค พีซ
นี่ นักชิมประจำช่องนะ
นี่แต่ไอ้พ่อ
แก้วนู้นยังไม่คล่องเลย
ยัง
ผมมีปัญหากับกระเพาะช่วงนี้
production เราสูงมากมีไดไอซ์
สำหรับวันนี้
พอแล้วพี่พอแล้ว
มึงปิดเร็วจังทำต่อนะ
ไม่
ไปแล้ว
ไม่พี่พอแล้วพี่เพราะถ้าอยู่ดอนนางนี้พี่จะโดนฆ่านะ
สำหรับวันนี้ก็คือขอ enjoy กับเพื่อนๆ
เดี๋ยวแล้วพี่วุฒิเดี๋ยวพี่วุฒิอ่ะพี่วุฒิอ่ะ
พี่วุฒิมาหน่อย
เราทำอะไรต้องแบ่งกันเข้าใจไหม
ก็ไม่ไงก็เดี๋ยวจะย่างให้ เคเอามาเดี๋ยวจะย่าง
เอาเยอะเลย
เนี่ย
เอาพี่นะวันนี้ก็
วันนี้ก็คือขอ enjoy กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า มากันเยอะเดี๋ยวย่างให้เพื่อนๆกินก่อน เพราะว่า นั่งอยู่กลางวงเดี๋ยวมันกระทืบกู
กัลยาณมิตรจริง
ๆโอเค แต่วันนี้ก็ฝากช่องด้วยนะครับโอนอัวบ้านเพื่อนทัวร์กับก้าแล้วก็ลิซ่าสายคิวนะครับ
เรื่องพี่
ครับโอเคครับวันนี้ก็เดี๋ยว ขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้เลยผ่าตัดกันโอเค
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันผ่าตัดครับครับ พี่บัสชิมแล้วก็ นั่งนิ่งเลย
สบาย
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผมพรุ่งนี้เจอกันครับเจอผ่าตัดพรุ่งนี้ ครับผมสวัสดีเช้าการเดินทางของวันที่2ครับ นี้ก็เราอยู่ภูน้ำหนาวเมื่อคืนนอน แผนวันนี้ก็ เดี๋ยวไปขึ้นผาตัดกัน ไม่รู้ว่า EVF จะขึ้นได้ไหม เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างนอก สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
วันนี้
เช้าวันที่สองของการเดินทางนะครับ
เหนื่อยไหมเมื่อคืน
กูเมา
โหพี่ดักไงเมื่อคืนนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้อน
ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำ
ๆสวัสดีครับพี่หนม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยามเช้า ยามเช้าครับยามเช้า
นกมาต้อนรับ
พี่น้อง
ดูเพื่อนบ้านเยอะๆครับ
ถือ ท่านถือสมุนไพรเข้าไปเลยครับ
นกอันนี้สวยมากเลยนะ
หนูเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มานั่งรอ กินข้าวเดี๋ยวทานข้าวเช้าก่อน แล้วเราค่อยเดินทาง
พอได้มวล
ครับนะกินข้าวเช้ากัน
ครับผม
ก่อนออกเดินทาง ก็ คาดพี่หน้องคาดไว้ก็น่าจะประมาณ4 โมงพี่ขึ้นผาตัด
น่าจะประมาณ4 โมงครับ4 โมงกว่าๆต้องดูทีมด้วยว่าทีมเรา
พร้อมแค่ไหน
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวนะครับ
ครับขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ
รถพร้อมนะครับ เดี๋ยวไปลุยผาตัดกัน ตอนนี้ก็เก็บของเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราก็อยู่ข้างหน้า มีรอยแอบถ่ายนะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทัวร์ก๊าบๆนะฮะ
บรรยากาศ
ขณะนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว
บอกเลยครับรถเล็กท่ามกลางรถใหญ่ มันจะไปได้แค่ไหน
เราต้องเข้าตีฐานทัพผาตัดให้แตกกว่านี้นะครับผม
โอเคไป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 
ไก่ตัวนี้ตัวเท่าไหร่ไม่รู้
จับขากับข้อในความเชื่อเลย
พร้อมแล้ว
บาร์บีคิวไหน
กูไปแล้วกูไปแล้วไม่อยู่แล้วมา
ครับผมตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านเขกน้อยนะครับ สมาชิกกำลังรวมตัวครับ นี่ครับโอ้โหที่เด็ดนะ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ ใจเท่าฟ้าเลย ดูครับ พร้อมกันยังครับเนี่ย ครับ เดี๋ยวไป ลุยข้างบนครับผาตัดครับ นั่นครับหัวหน้าหนอน มีทั้งถูกประเภทแล้วก็ผิดประเภท สวัสดีครับพี่เอส ครับผม วันนี้พี่เอสจะพาเขาไปทำอะไร
พาไปเห็ดนา
โอ้ย แถวบ้านแล้วครับ สภาพนี้
ครับ
เล่นตมเลยบุญไฟ
ครับครับพาไป ปลูกข้าวครับ ที่ เขกน้อยครับพอดีแม่บ้านเขาเตรียมก้าไว้รอแล้ว
โอ้ทางก็ดี
เขาเลยถามว่าพวกเรากล้าพอไหมครับโปเตโต้ครับ
บอกให้ทางก็ดีไหมทางดีไหมครับ
ทางดีกะหรี่เดิน
พี่เอสบอกข้างบนมีคาราโอเกะด้วยครับ
ข้างบนมีคาราโอเกะครับ
เซเว่นถึง
เซเว่นถึงคาราโอเกะมีตะวันแดงก็จะตามไปครับดูรถตะวันแดงครับอันนี้ออกรอแล้วครับตะวันแดงออกรอแล้วครับ
โอ้โห ไม่ไปครับ ครับเดี๋ยวดูรถต่อ ไปครับ นี่ครับ เยอะครับเยอะคนเยอะรถขึ้นเยอะจะเยอะไหมแค่นั้นแหละ ครับ พี่แก้วก็มาครับ สวัสดีครับพี่แก้วครับผม พี่แก้วครับ อ้าวพี่หน้องทำอะไรครับ โอ้โห
โทนเป็นระยะระยะนะ
ระยะเดี๋ยวรถล้มอย่างวะ
มันจะมีขึ้นไหมล่ะข้างบนจะย่า
โมซีครับ โอ้ดูหน้าพี่วุฒิดิ เหนื่อยพี่ ไป
เอาออก
ขึ้นไม่ได้แต่ก็ต้องเอาขึ้น